สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านที่รับชมเสือพาไปนะฮะ วันนี้ก็มีนะนักท่องเที่ยวนะครับ เอฟ ซี เดินทางมา ที่ลานองค์ปู่นะแต่เนื่องจากว่าตอนแรกเนี่ยนะฮะไม่ได้ออกไปถ่ายก่อน เพราะว่าแดดร้อนมากนะแล้วก็ นั่งตัดคลิป นะอยู่ในร้านกาแฟนะครับคุณผู้ชม นะจน เอฟ ซี กำลังจะเดินทางกลับแล้วนะถึงวิ่งพากันออกวิ่งออกมาถ่ายนะครับ ก็น่ารักมากเลยนะฮะ ขอถ่ายรูปกับลุงช่างนะครับผมแล้วก็ นะพูดคุยทักทายกัน นะปิดเสียงนะครับผมเพราะว่าลุงช่างเปิดเพลงนะครับ บรรยากาศก็สนุกสนานนะฮะแม้จะร้อนขนาดไหนก็ มีรอยยิ้มนะฮะกำลังใจนี่นะ เอฟ ซี น่ารักมากเลยนะครับ นะต่อจากคลิปนี้ก็จะเป็นช่วงกลางเนี่ยเราก็จะไป ขนเก้าอี้นะคุณผู้ชมนะย้ายเก้าอี้จากนะข้างๆร้านกาแฟนะฮะตรงจุดที่เคยเป็นที่ตั้งของ เพิงตรงนี้แหละนะครับเราย้ายไปเป็นร้านกาแฟอันที่สองใช่ไหมฮะ เราก็ขนย้ายเก้าอี้นะไปไว้ที่ ครัวกลางเดิมนะฮะ ไปย้ายไปอยู่จุดนู้นแทนนะครับผม นะจบท้ายคลิปนี้ตรงพี่เสือกิน เมนูดับกระหายคลายร้อนที่ ทำง่ายๆทำได้ด้วยตัวเองนะฮะ ยังไงก็ตามฝากชมคลิป อย่างน้อย สี่จุดห้า หรือ ห้า นาทีนะครับผมนะถ้าท่านไม่มีเวลาดูจบแต่ถ้ามีเวลาดูจนจบคลิปก็กราบขอบพระคุณมากๆเลยนะครับ ขอบคุณที่ช่วยติดด่านให้ด้วยนะครับ แดดเปรี้ยงร้อนระอุ เที่ยงนี้ เราจะมาทำอะไรย้ายอะไรอีกแล้ว อ๋อนี่ไงลุงช่างไปขนมา เก้าอี้นะฮะจากข้างร้านกาแฟนะครับ
สองคน โอ้ยหมูนี่แหละไม่ได้
เอาลงก่อน
โอ้ ปุ๊มันทรมานมากเลยปุ๊ ปุ๊ปุ๊ไม่เอาปุ๊เอาครึ่งหนึ่งไป
เอาครึ่งหนึ่งเอาทีละคนเออไปไปไปมันดีกว่า ปีนก่อน
ตอนใจเลย เดี๋ยวขึ้นมาไหม
เป็นไง นี่ยังอยู่ไหม ยังอยู่แต่มันร้อนแล้ว ชมนะฮะเราก็จะมากินน้ำเย็น
เขาเรียกว่า
อันนี้คือ
ที่
น้ำเปล่าที่แช่ไว้ในช่องฟรีซในตู้เย็นนะฮะเดี๋ยวเราเอาออกมา
กาแฟก็ได้ทำการเทพื้นปูนไปเรียบร้อย
ตอนแรกจะ
เอฟซี
รอให้มันละลายแล้วค่อยผสมน้ำแดงแต่หิวมาก ก็กินไปก่อนแล้วนะฮะ
มาดูพื้นที่กัน
ตามหลักแล้วเนี่ย พอมันละลายใช่ไหม
เขาเรียกว่า
พอมันละลายแล้วก็เทน้ำแดงใส่ลงไป
เกลี่ยปูนเรียบร้อยนะใช้นะคะสามเหลี่ยมปาดปูนเรียบร้อยเลยนะคะ สวยงามมากตอนนี้สวยสวยงามมาก
แล้วเราก็เขย่าเขย่าเขย่าเราก็จะได้น้ำแดงเย็นๆอร่อยนะครับดับกระหายคลายร้อน
สุดท้ายนะคะลุงช่างก็พาพวกเรามาขนสิ่งนี้ค่ะพี่น้อง นี่
ก็ดีกว่ากินน้ำอัดลมนะเอาตรงๆนะฮะ
ท่ามกลางแสงแดดที่ร้อนเลยนะคะ แต่ว่าทีมงานพี่ๆสู้เว้ยนะคะ
เราก็เขย่าเนาะ
นะคะก็เราก็ไม่ให้ลุงช่างทำคนเดียวนะคะ
เช็ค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 
ว่าเราจะได้ถ่ายคลิปด้วยนะคะ
ให้น้ำแข็งมันละลายนะฮะ
นี่นะคะโอ้โหปุ๊ปุ๊
ถ้าเรารอไม่ไหวเราก็หาน้ำมาเทนะครับ
ปุ๊เป็นไงปุ๊ ปุ๊คะปุ๊อย่าต้องนะคะ
อันนี้น้ำใครไม่รู้อยู่แถวนี้ก็จับมาเทไปเลย
เขาเรียกว่า เอาเอาเอาตกลงตกลงยังไงนี่จะไปยังไงนี่เราสองคน
นี่มันจะได้เทแล้วมันละลายเร็วนะครับคุณผู้ชมนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว เอา
เป็นไงแค่เสียงกับสีก็
เออเอาแบกคนละครึ่งดีกว่า เออแบกคนละครึ่ง
ได้ได้
น่ากินแล้ว
ดีกว่า เออดีไง
ถ้าจะให้อร่อยนะ
เดี๋ยวดีความคิดเรานะ
ใส่มะนาวลงไปนิดหนึ่งโอ้โหสุดยอดมาก
นะเราก็ไม่ต้องรอ
บีบมะนาวอืมมันก็จะเป็นแดงมะนาวนะฮะ
แดงมะนาว ก็ไม่ใช่ตู้เย็นมีโซดาหรือเปล่าพี่เสือเอาไหม
เรียกว่าเก้าอี้นะคะของแม่ราตรี
จริงเหรอ
คุณแม่ราตรี
โซดามาจากไหน
มะนาวก็มีนะ
โอ้กำชับนะ
โซดาก็มี
ชายเก้าอี้แม่ร้อนแล้วนะคะจ้ะนี่ค่ะ
หรือเปล่าเดี๋ยวต้องเปิดดู
โอ
อ่ะ
้
อ่าเราต้องเอาครึ่งหนึ่งค่ะแบก
อ่ะ พอแล้วก็ได้เวลากินอร่อย
แบกทั้งหมดไม่ได้นะคะ ต่อให้เป็นหญิงแกร่งก็จริงนะแต่ว่าก็ไม่ไหวนะมันหนักจริง